แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มึงหารถออกมาได้ปะแล้วไปเข้าอะไรในคุก
ตั้งตาพุ่งมากโดนบัมโดนบัมรถออกไม่ได้พี่
เอาแล้วกูตกรถได้ไงอะ เดี๋ยวตกรถได้ไงวะ เอากูตกรถได้ไงวะ
เฮ้ยหลับลงรถหลับลงรถหลับตกรถหลับตกรถบังหลับก่อนหลับหลับก่อน
เฮ้ยบัมด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไปตรงรั้วแล้วก็ไปยิงให้เพื่อนเลย
อย่าเพิ่งลงใจเย็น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 ปืนคอกันปืนคอกัน ยิงยิงยิงต่อยิงต่อยิงต่อยิงตัวลงต่อยิงตัวลงต่อ
แก่แพ้ไอ้เหี้ยดำโคตรโง่ไอ้เหี้ย
มึงสิโง่ไอ้แก่คิว
พี่หม่องอดเล่น พวกก็อดเล่น
ไม่อดครับผมไม่โดนผมไม่โดน
ให้ตกสักอันดิให้ตกสักตัวดิให้ตกสักตัวดิ แต่ซ้ำลงดิซ้ำลงดิตัวซ้ำลงดิตัวซ้ำลงดิตัวซ้ำลงดิ
เพื่อนเรานอนเพื่อนเรานอนเพื่อนเรานอน
ให้มันนอนไปนั่นแหละ ปู่กลางปู่ตรงนี้ปู่ตรงนี้
มันลงมันลงมันลง
ไม่ได้ยังไอ้เหี้ย
ไอ้เลี้ยวสามอยู่เลี้ยวสามอยู่เลี้ยวสามอยู่ มึงดูตรงเลี้ยวไว้นะถ้ามาลงบอกกูถ้ามาลงบอกกู
เล่นบนสะพานไหม
มองอุรุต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  มองอุรุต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 
เฮ้ยเหี้ยเสียงแก่ แก่
แก่แก่แก่ปากนี้เหี้ย ทีวีขาวปืนนะทีวีขาวทีวีขาว
กดไปดิกดไปดิตรงกลางสวยกดไว้กดไว้กดไว้ มาลงมาลงมาไอ้ตีอยู่ลงตัวนึง
ข่าวสองคันนะข่าวมีลายข่าวล้วน
ยิงให้ตกหน่อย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 
เลี้ยวหล่นเลี้ยวหล่น
ไม่หล่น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 ปืนมันอยู่นี่ปืนมันอยู่นี่ โอ้โหไอ้เหี้ยรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งมึงกล้ายืนพวกกูป่ะหนึ่งหนึ่งมึงกล้ายืนพวกกูป่ะ
เห็นตรงอุรุตครับโฟกัสตรงอุรุต
ว่าโฟกัสกูไว้โฟกัสกูไว้โฟกัสกูไว้
โฟกัสตรงอุรุตเจสโฟกัสตรงอุรุต
ปืนหาตะคันดิปืนหาตะคันดิปืนหาตะคันดิยิงตก รางรถไฟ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 
ลงดี เป็นที่อะไรมึงฆ่าหมอมึงฆ่าหมอ
มึงอะข้างหรอมึงอะข้างหรอ แก่มึงอะข้าง
มึงก็ยื่นกูมาดิมึงก็ยื่นกูมาดิเหี้ย
ยื่นอะไรวะไม่มียื่นเหี้ย ไม่มียื่น
ควาย เหี้ยแก่ ตีลูกปากเหี้ยคนแก่เหี้ย
ไอ้ยิงไอ้หมวกเขียวดิไอ้หมวกเขียวดิหมวกเขียวดิ
กูก็ตี
มาตามกูตามกูตามกูมองรุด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 มองเหมือนมารุดตรงกลางตรงกลางตรงกลางตรงไอ้เลี้ยวมอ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 งเลี้ยวมองเลี้ยว
พี่ลำสับเบาะพี่ลำสับเบาะสับเบาะ
เดียวอยู่ไหนวะ
เริ่มลงกันนะมันเริ่มลงกันนะ
ลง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 ไอ้เลี้ยวจะตายเลี้ยวจะตาย
เพื่อนมึงจะตายกูไม่กล้าไอ้สัตว์ระวังกูไม่กล้าพี่เหี้ย
ตายดิ
ไอ้มัดยิงกูไอ้มัดยิงกูอารอนยิงกูโลนโลนยิงกู สวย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 ไหวไหวไหวกักไว้กักไว้กักไว้ลุงพกลุงพกทำหน้าที่ตามที่เคยทำ
เอาตบด้วยเพื่อนเอาตบด้วยเจไดเกี่ยวโทษมา เป็นที่อะไร
กูชุบ GTB บน GTB กูชุบ
อย่างโง่
โอ้มันไว้เลยโอ้มันไว้เลย
ชุบพี่สิพี่หน่อย PS มึงชุบ
ล้ำละมึง ล้ำละมึง
เฮ้ยมึงชุบเพื่อนก่อนมึงกลับมากูมึงกลับมากู
ดูเพื่อนนะเอาเพื่อน
มันไม่ไหวมึง
ไอ้ลุงลุงทำหน้าที่ดิลุง
จริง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 
จริงจริงจริงไอ้ลุง ข้างหลังไฟข้างหลังไฟฟังกูปืนข้างหลังไฟข้างหลังไฟข้างหลังไฟมันเอาเพื่อนเราไปกัก ตามกูโลนตามกูโลนตามกูโลน
หลังไฟมันเอาเพื่อนไปจับด้วยนะ
ไฟแล้วผมอยู่หลังไฟแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โลนโลนยิงกูโลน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 
เฮ้ยเขาชุบข้างหลังบ้าน
ชุบหลังไฟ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 
ผมตกนะผมตกนะเราแยกสองไฟเพื่อนตอนเนี้ย
ตรงกลางตรงกลางมองตรงอูรุดด้วยอูรุดอูรุดเล่นอูรุดเล่นอูรุดเล่นอูรุด
สวยสวยมาโคตร
เกิดมาไปเล่นอูรุดเกิดมาแล้วไปเล่นอูรุดเกิดมาแล้วไปเล่นอูรุดเกิดมาแล้วไปเล่นอูรุด
เฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยแล้วมาโคตรขึ้นรถขึ้นรถสวย
จิงเนิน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  จิงเนินจิงเนินจิงเนิน
ผมล้มอยู่นะ
เพื่อนมันอุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อน
กูโดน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 ยิงให้ดิยิงให้ดิ สวยสวยสวย
กดให้หน่อย ไฟโดนกดเร็ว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  กลับ
อุ้มเพื่อนไปมันอุ้มเพื่อนไป
เพื่อนซอย
ตรงกลางอาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์มึงหนีตรงนี้เลยมึงหนีตรงนี้เลยเสียเวลาเสียเวลา กลับมามาตรงกลาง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 เพื่อนตรงกลาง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  ตรงกลางตังกวยตาย
เฮีย
เอดีกูหมดไอ้เหี้ยอาเธอร์90จุบดิ
ไป
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
เพื่อนหน่อยเจ็ดชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเห็นปะเพื่อนตายอ่ะเห็นเจ็ดพี่ก๊อกอ่ะพี่ก๊อกอ่ะ เห็นปะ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 เขาอุ้มศพอ่ะเขาอุ้มศพอ่ะ
กูหาจุบเพื่อนกูหาจุบเพื่อนหาจุบเพื่อนกู
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อน
เคสมาเล่นด้วยกันเคสเล่นด้วยกันยังไหวมันยังไหวเคสกลับมาเล่นด้วยกันมาชุบเพื่อนกลับมาชุบเพื่อน
เหี้ย
กลับมาชุบเพื่อนเคส กลับไปตรงกลางนี่ กลับไปตรงนี้กลับไปตรงนี้มึงบังเสียงกู
ชุบเพื่อนด้วย
กู
ยัดไปเลยแทงยัดไปเลย
กลับมาจะชุบให้ กลับมาชุบเพื่อนกลับมาชุบเพื่อนเล่นด้วยกัน
โอ้โห
พวกเขาที่ไปก่อนมันไล่พี่อยู่
คาถานะรุโตะ
ไม่ทำไมกูไม่แท็กโมน่ามันยิงปีเนี่ย อะไรจะดีวะ
แท็กหน่อยแท็กหน่อยเพื่อนตายอ่ะเพื่อนตายเห็นปะเพื่อนตายอ่ะ เพื่อนตายอ่ะ
ยาว ลียาวยาว
ยัดไปดิยัดไปดิ เดี๋ยวแทงเอง
เฮ้ยไอ้ถนนแทรกมั่วจังวะ
เพื่อนมาชุบควายตายผม
ถนน
เฮ้ยเบาเบาเบา
มึงสิเหี้ย
ถนน
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ตาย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 
ปิดปิดปิดตัวชุบตัวมัน
ไม่ไหวแล้วคนต้องยัง
ตายแล้ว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 
ไอ้เหี้ยแทรกมั่วจังวะ
ไอ้สัตว์พวกมึงสองแกนะข้องเหี้ยอะไรยื่นมาหนึ่งหนึ่งเหี้ย
ตายแล้วไง คุณมาทำไม
ถนนแทรกผมปะวะเมื่อกี้ใช่ปะ